สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึ่งเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ พี่น้องจ๋า มัดรวม4นอยเนาะก็คือนอยเฉพาะกิจนอยพิเศษนอยปกติแล้วก็ VIP นะคะ หรือพี่ๆจะนำไปเป็นแนวทางนอยอื่นก็ได้นะคะ ก่อนไปรับชมของวันที่ 24 นะคะ เรามาดูผลของวันที่ 23 กันก่อนเนาะ วันที่ 23 นะคะ นอยเฉพาะกิจออก 709 นะคะ 09 แอดก็ไม่มีเนาะหลุดไปนะคะ ส่วนล่าง 68 นะคะ แอดมี 86 เนาะ มาในตัวกลับตัวที่เน้นด้วยนะคะ 86 นะคะ ส่วนพิเศษนะคะ 383 38 ตารางมาเนาะ 83 เข้าตัวกลับแต่เป็นตัวที่แอดเน้นเช่นกันนะคะ ส่วนล่าง 27 นะคะ 27 แอดหลุดไปนะคะ เด่น 2 มาเนาะ เด่น 2 มา น้อยปกตินะคะ 140 40 แอดไม่มี มีแต่ 05 ดูแผนก 4 แต่ไม่เอามี 40 นะคะ ส่วนล่าง 47 47 หลุดไปเช่นกันนะคะ VIP นะคะ 680 ล่าง 30 นะคะ อันนี้ก็ หลุดไปนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ด้วยเนาะ วันนี้มา 2 คู่ เป็นตัวที่เน้นแต่เป็นตัวกลับนะคะ ยังไงก็ ฝากติดตาม เป็นกำลังใจให้อีกหน่อยเด้อพี่น้องจ๋าแนวทางทุกๆแนวทางเลยเนาะไปตามกันต่อวันที่ 24 นะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับตารางตัวเด่นในวันนี้นะคะ ก็จะมี 3 1 6 6 หรือ 9 เนาะพี่น้องจ๋า6 หรือ 9 นะคะ 5 4 แล้วก็ 7 นะคะ ส่วนตัวที่แอดจับคู่นะคะ 1 4 5 3 4 3 5 1 นะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้เนาะ ก็สามารถจับในตารางกำลังวันได้นะคะ 3 ตัวก็เช่นกันนะคะ พี่น้องจ๋า แอดไม่ได้เรียงให้เด้อ จากนี้นะคะต่อไปชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี 6 9 เนาะ 2 3 95 30 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า มีตัวที่แอดเน้นมีตัวไหนกันบ้างนะคะ ระวังเบิ้ลไว้นะคะ ระวังเบิ้ลไว้ 88 นะคะ สำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะ 43 นะคะ 51 49 49 หรือ 46 นะคะ 16 หรือ 19 เนาะ สำหรับในชุดกันนะคะ ชุดกันแอดเน้นไปที่ 23 นะคะ 95 หรือ 65 นะคะ ระวัง 30 จะมาอีกด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะ พี่น้องจ๋านำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูนะคะ ถ้ามีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้เนาะ ติดต่อสอบถามได้นะคะ ในกลุ่มก็จะมีหลากหลายแนวทางเนาะพี่น้องจ๋ามีหุ้นนะคะ หุ้นก็ หุ้นจนถึงดาวโจนส์เลยนะคะ พี่น้องจ๋าสนใจทักทายมาได้นะคะ คลิปนี้แอดก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกๆวันเลย ขอให้เงินทองไหลมาเทมา ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ